อัปเดตคุณพ่อ
คุณพ่อลูกสอง
ลูกสองค่ะตอนนี้
ครับ
จะคลอดแล้วใกล้แล้วใช่ไหมคะ
จะคลอดแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วครับไม่เกินสิ้นเดือนนี้ครับ มาแล้วแน่นอนครับ เลยทำงานตัวเป็นเกลียวเลยตอนนี้ รับทุกงานวันละ118งาน ครับ
สะสมชั่วโมงนอนหรือยังคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเคยสะสมมาก่อนมีคนที่หนึ่งแล้วพอมีคนที่สองเนี่ยไม่เหลือเวลานอนแล้วตอนนี้นะครับหลังรถผมมีเสื้อขับวินด้วย
โอ้
นะทำทุกอย่างเลยตอนนี้
พร้อมตลอด
ก็คือพร้อมหาเงินเลี้ยงลูก
ครับครับพร้อมครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัว วางแผน มันเป็นสองขยักแล้วครับเพราะว่ามีคนแรกด้วยก็เป็นเรื่องเรียน
อ่า
อ่าฮะ
เรื่องของการเติบโตของเขาอนาคตของเขาส่วนคนที่สองเนี่ยที่กำลังจะมาเนี่ยเราอาจจะมีแบบพื้นฐานของการเลี้ยงคนที่หนึ่งมาบ้างแล้วเพราะว่า3เดือนแรกเนี่ยสบายหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่าอยู่ในช่วงของการแค่นอนอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
อาจจะมีการให้นมตามจังหวะ
อืม
นะครับของแบบทุก3ชั่วโมงแบบนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไม่ได้คิดอะไรต่อครับเอาเป็นว่าวันต่อวันแล้วกันแล้วก็ทำเต็มที่ปรับตัวตามลูกครับลูกว่าไงก็ตามนั้นครับ
อันนี้จะไปอยู่แบบโรงพยาบาลก่อนหรือว่ารวมที่บ้านทีเดียวแล้วไปเลย
ไปอยู่โรงพยาบาลก่อนนะครับก็อาจจะอยู่สัก5วันแล้วก็จะไปอยู่ที่ศูนย์ครับจะมีศูนย์คุณแม่หลังคลอดครับอันนี้คือผมแบบทำการบ้านหาข้อมูลมาเยอะมาก
อ่า เออ
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยประเทศจีนนะครับสมมติว่าผู้หญิงผู้ชายจะแต่งงานกันเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยจะเช็คกับผู้ชายก่อนว่าเฮ้ยคุณมีแพ็กเกจให้อยู่หลังคลอดหรือเปล่าถ้ามีปั๊บเนี่ยเขาถึงจะแต่งงานด้วยผมเลยไปหาข้อมูลตรงนี้มาว่าหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยต้องไปอยู่ตรงนี้อีกประมาณเดือนหนึ่ง ก็คือคุณแม่จะเป็นราชินีครับให้เขาได้แบบว่าพักผ่อนเพราะว่า9เดือนมาเนี่ยเขาเหมือนแบบ หนักหนาสาหัสกับการที่ต้องอุ้มท้องด้วยแล้วก็ดูแลลูกของเราเยอะมาก
ตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นหรืออะไรยังไงไหม
ตื่นเต้นครับผมบอกว่าขอให้อยู่นิ่งที่สุดเพราะว่า
แม่ชิว
เพราะ
เป็นสาว active มากทำงานไม่มีวันหยุดเลยเหมือนพ่อเลยแต่ว่า
เออเออ
ผมเนี่ยให้เขาแบบว่าหยุดนิ่งเพราะว่าผมกลัวไม่ได้ฤกษ์ผมมีฤกษ์ของผมอยู่
อ่า
เนี่ยกำลังจะถามเลยว่าเราระบุฤกษ์ไว้แล้ว
ใช่
เออ
ใช่ไหม
ต้องมีสิครับผมแมนการินผมต้องมีฤกษ์นะครับเพราะเนี่ยการที่แบบว่าจะมี
วางเริ่มพร้อม เออ
คลอดอย่างเงี้ยต้องแบบเป็นฤกษ์ที่แบบต้องเตรียมตัวมากๆ
เรื่องนี้ที่วางไว้นี่คืออะไรทรัพย์โชคหรืออะไรยังไง
บอกได้ไหม
อาจจะเป็นเรื่องของแบบว่าทุกอย่างรวมกัน
อ่าฮะ
ให้ครบ5หมู่เลยเอาให้เต็มนะครับ
เตรียมรองรับอารมณ์คุณแม่หลังคลอดยังไงบ้างคะ
เออ
ก็ง่ายๆครับก็ครับผมขอโทษครับได้ครับแค่นั้นเองพี่ไม่มีอะไรแล้วก็ในแต่ละวันก็จะมีเมนูแบบจินตนาการขึ้นมาเราก็แค่ปฏิบัติตามแล้วก็ไปหาสรรหามาแค่นั้นครับ
จริงไหมที่ว่าพี่แมนวางฤกษ์ไว้เพื่อที่ว่าลูกคนนี้จะมา support การเงินโชคเงินทองโชคลาภครอบครัวเราเออ
อภิชาตบุตร
ในความเป็นจริงนะครับเวลาที่เขาจะหาฤกษ์กันขึ้นมาเนี่ยเขาจะเอาฤกษ์ที่แบบว่าสามารถ
วางไว้ละ
support พ่อแม่
อ่ะ
ตัวผมเองเนี่ยมันเป็นจังหวะที่แบบว่าลูกเกิดมาในปีมังกรพอดีครับ ไม่ได้ตั้งใจนะครับปีนี้เพราะว่าแค่มองว่า ลูกคนแรกเนี่ยอายุ3ขวบปั๊บเนี่ยก็จะมีคนที่2ต่อเลยเพื่อที่ว่าคนแรกเนี่ยไปโรงเรียนแล้วคนที่2ก็จะได้แบบว่ามีเวลาดูแล
อ่า
แล้วเป็นจังหวะมังกรมันเป็นความโชคดีครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของจังหวะของฤกษ์ที่ดีครับแล้วก็เรื่องของการเสริมเนี่ยพ่อแม่เนี่ยมันเป็นผลพลอยได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องแบบว่าขอฤกษ์ที่ลูกออกมาปลอดภัยแล้วก็ให้เขาเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้เป็นคนเดียวตัวรอดในสังคมยุคปัจจุบันนี้ได้แค่นั้นพอครับ
เรื่องนี้บอกได้ไหมคะ บอกออกสื่อได้ไหม
เฮ้ยผมกลัวเคลื่อน
อ๋อโอเค
ขนาดเพื่อนผมยังไม่บอกสักคนเลยอ่ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวรอ
เพราะผมกลัวมากกลัวมาก
มันคือเลิกเวลาหรือว่าเลิกวันเหรอพี่แมน
อ่ะคำถาม
วันและเวลาสองอย่างเลย
เออเป็นตัวเลขหมด
หรอ
ใช่ครับ
เลย
มีแผนสำรองไหมครับพี่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆหรือมันมี
ก็มีครับมันเป็นแบบเป็นเสี้ยววินาทีมีอยู่ครับ
อ๋อหรอให้ได้แค่เสี้ยววินาที
อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้มาสมมติบังเอิญแบบจังหวะมาปั๊บอย่างเงี้ยผมก็ต้องแบบว่าเฮ้ยต้องหาฤกษ์ที่มันแบบ
อ่า
เร่งด่วน
เลิกกระทันหันน่ะให้ได้นะครับก็คือพยายามแบบวางแผนไว้อยู่แผน
คือ อ่า
อ่ะคำถามสุดท้ายจะมีคนที่สามไหมตาม
สอง
สาวไหมลูกสาว
อนาคต
หรือปิดจ็อบ
ปิดจ็อบแล้ว
ผมอยากมีครับ รู้สึกว่าการมีแล้วมีความสุข นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีลูกชาย2คนแล้วครับก็อยากจะมีน้องสาวอีกคนนึง ถ้า เงินถึงนะครับ
<laughs>
อันนี้เป็นเรื่องปัจจัยสำคัญของการมีบุตรในปัจจุบันด้วยแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีเราต้องแบบรู้สึกว่าเราสามารถเลี้ยงดูเขาได้ดีด้วยก็เลยพยายามทำงานทุกวันนี้อย่างเต็มที่มากๆครับ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะเคลียร์